อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยหล่อขนาดนี้รถยังไม่ได้คลีนซิ่งนะ
สวัสดีครับอย่างที่น้องแอดมินพูดเนาะ เพิ่งรับเข้ามาสดๆร้อนๆเมื่อวานแล้วก็วันนี้เปลี่ยนแม็กใหม่ยางใหม่เปลี่ยนเพราะอะไรส้ม
ขับเดิมๆยอมเดินดีกว่า
<laughs> โคตรหล่อเลย
ปกติเราจะคลีนซิ่งก่อนถ่ายคลิปรีวิวแต่คันนี้อดใจไม่ไหวจริงๆ โอ้โหแผ่นพลาสติกม่านบังแดดยังไม่ได้แกะ
ส้มขอเสียงโอ้โหใหม่ได้ปะ
โอ้โห
ดูเล่นเกินกำไรเลยนะครับ เอาง่ายๆครับพลาสติกยังไม่ได้แกะครับ
ทั้งสองด้านเลยนะคะ
ถูกต้อง ไม่เท่านี้ครับคือบ้าไปแล้วครับ 12,000 กว่าโลแท้ๆครับ เอางี้ดีกว่าเราจะไม่บอกว่าไม่แท้อะไรต่างๆคือพูดอย่างนั้นเราพูดอย่างนั้นทุกคลิปอยู่แล้วนะแท้
ค่ะ
1,000,000% อยู่แล้วเพราะเราต้องการันตีเลขไมล์ถูกป่ะ
ถูกต้อง
แต่เราจะพูดให้เข้าใจง่ายกว่านี้อีกครับ
คือ
ไม่เชื่อไม่ว่ากันครับจบครับ ไปดูกันต่อครับดูนะครับทั้งลำเนี่ยยกเว้นล้อนะครับน็อตนี่ไม่มีขยับ
ย้ำนะคะนี่ขนาดยังไม่ได้คลีนซิ่งนะ
ถูกต้องครับ ในคลิปรีวิวเนี้ยลูกค้าอาจจะเห็นยังมีฝุ่นยังมีอะไรอยู่บ้างเนาะเพราะว่ารถเนี่ยยังไม่ได้ cleansing พี่ซื้อรถคันนี้มาพี่ยังไม่ได้เสียตังค่า cleansing เลยเพราะรถยังไม่ได้ cleansing ไง
ใช่ค่ะ
ถูกป่ะวันนี้มีเวลาก็เอาไปเปลี่ยนแม็กให้ลูกให้เปลี่ยนแม็กก่อนนึกออกไหม
ค่ะ ใจร้อน
คิดดูบ้าไปแล้วปี18ไมล์ 12,000เอาตรงๆเลยตอนแรกฟังก่อนไม่เชื่อ เอาตรงๆเลยนะเพราะโอกาสมันมีแต่หายาก
ค่ะ
ยากมากแต่เอาเป็นว่าหาจนได้แล้วกัน
ใช่ อืม
กว่าจะได้มาเลือดตาแทบกระเด็นพูดแค่นี้พอเกียดพูดเยอะ
<laughs> สติกเกอร์ยังอยู่ครบ
คิดง่ายๆอะครับคิดว่าคนจ้องเยอะไหมสภาพอย่างเงี้ยคิดง่ายๆเอาความเป็นจริงอะ นึกออกไหมฮะ
ค่ะ
ไปแย่งกับเขามาได้เอาว่ากันง่ายๆเลยแล้วกัน
<laughs> เพลทนะจ๊ะเช็คเลขเครื่องเลขตัวถังได้เต็มที่เลยค่ะ
เช็คประวัติเช็คอะไรได้เต็มที่เลยจ้านะค้าขายคือ ผมกล้าพูดผมชัดเจนมากอะ
ขนาดยังไม่คลีนซิ่งนะเนี่ยออร่ามาก
ก๊อกก๊อกก๊อก
ขออะไรอ่ะ
ไม่มีอะไรส้ม
อ๋อ
ขอเรียกสติเฉยส้ม
<laughs>
อันนี้คือให้เห็นนะครับว่าน็อตไม่มีขยับเนาะ
ภาษีพรบถึงปีหน้าเลยนะจ๊ะ
ย้ำนะครับคันนี้2018แท้ๆนะจ๊ะจริงๆจด19ด้วยขี้เกียจพูดเนอะปะ
ค่ะ
บอก18อ่ะง่ายดีเอาตามปีผลิตเลยนี่ book service ครบครบ
พี่อ้นคู่มือการใช้รถเขายังอยู่เลยอ่ะ
ถูกต้องครับอันนี้ซีเดียทำอะไรรู้วะ
ดี ทำอะไรคะ
สอนเข้าเกียร์ถอย
อืม จัดเต็มส่งถึงบ้าน
นอกจากสิ่งที่ลูกค้าเห็นตามนี้ทุกอย่างเนาะว่าภาพตรงปกเนาะ
ค่ะ
ในส่วนของเครื่องยนต์มีการทำอะไรให้ลูกค้าเป็นมาตรฐานบ้าง
เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์น้ำมันเฟืองท้ายลูกค้าเรียบร้อยค่ะ
โอเคทุกคันทำให้ลูกค้าตั้งแต่ พูดไงดี ก่อนส่งมอบ
ใช่ค่ะ
จริงๆอ่ะหลายๆคันอ่ะเราทำตั้งแต่ถ่ายก่อนถ่ายคลิปรีวิวแล้วล่ะแต่คันนี้ยังไม่ได้ทำ
ใช่
นึกออกไหม
ค่ะ
แล้วเราก็ไปทำพรุ่งนี้เนาะแล้วก็ค่อย cleansing วันมะรืนเนาะ
ใช่แล้ว
นะจ๋า
พี่อ้นไมล์12,000เชื่อได้จริงปะเนี่ย
ตอนแรกอะครับ พี่ก็เฮ้ย ก็มีคำถามแบบนี้แหละนึกออกป่ะแต่พี่จะบอกว่าโลกเราปัจจุบันน่ะเนาะมันเป็นโลกยุคข่าวข้อมูลข่าวสาร
ค่ะ
information เนาะ
อือหือ
data ต่างๆเนาะ ฟันธงเลยป่ะ
ค่ะ
จริงๆครับ
อือหือลอนสวยกริบ
ลอน liner เลี่ยมกิ๊บกิ๊บถูกไหมส้ม
ค่ะ
นี่ แล้วรู้ป่ะสุดจริงๆคืออะไร
คือ
ส้มเดี๋ยวตอน cleansing อย่าลืมย้ำคนที่เขาทำให้เราด้วยนะ
ค่ะ
นี่มาดูนี่ Come on come on come on พี่
โอเค
ลูกพี่ รบกวนนี่
<laughs>
ดูดิ
สติกเกอร์
ไอเนี่ย สติ๊กเกอร์ liner ยังอยู่อ่ะ
หืม
แต่คิดว่ามันคงหลุดแหละเวลาล้าง cleansing แบบโหดๆอ่ะแบบ
ค่ะ
full option อ่ะแต่นี่คือถ่ายให้ดูจริงๆนะครับ
อ่า ว่ายังอยู่
ยังอยู่จริงๆเนี่ยก็เห็นอยู่เนี่ย
<laughs>
cash แปลว่าเงินสดอ่ะ
อ๋อ เงินเชอร์แมทลำนี้ 439,000 บาทเน้นเน็ต
อันนี้ลูกค้าไม่ต้องตกใจนะครับฟังเสียงเขาเขาจะแบบดูจริงจังมากครับ
จริงจังค่ะ
นะ จริงจังเลยป่ะ
<laughs> จริงจัง
โอเคเงินผ่อนนะ
ออกรถ 8,800 ค่ะส่ง
ออกรถ
6 ปีแค่เดือนละ 9,000 มีทอน
ใช่ครับมันอยู่ประมาณ 8,000 ปลายๆอะครับขึ้นอยู่กับเครดิตตัวลูกค้าด้วยเนาะ
ใช่ค่ะ